สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่การเงินโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง รับชมไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในลัคนาราศีมังกรหรือเปล่านะคะ เช็คดูใต้ description box ด้านล่างนะคะ ช่องนี้เป็นการแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ขอดูสถานการณ์ทางการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ แนวโน้มการเงินของชาวมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างคะ ขอ5ใบสำหรับแนวโน้มการเงินค่ะ Justice นะคะ ใบแรก Justice นะ Page of Swords The Hangman 7เหรียญ พระราชาถือไม้เท้า ชาวลัคนาราศีมังกรคะ การเงินเดือนนี้เนาะบางท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรบางท่าน มีได้ใช้เงินใช้จ่ายไปกับเรื่องหนี้สินนะคะหนี้สินเนาะ อาจจะมี หนี้สินอยู่สักก้อนนึงอะไรประมาณนี้เนาะมีความรู้สึกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เราจะต้องจ่ายหนี้นะคะหรือไม่เช่นนั้นก็มีโอกาสมากนะคะที่ชาวลัคนาราศีมังกร กู้หนี้ยืมสิน1ก้อนมานะคะ เรื่องการเงินนะคะชาวลัคนาราศีมังกรตัดสินใจอะไร ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยพยายามอย่าใช้อารมณ์นะคะพยายามอย่าใช้อารมณ์เนาะมีเด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบมีความรู้สึกว่าเราจะหงุดหงิดง่ายเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องการเงินบางอย่างนะคะเรารู้ปัญหาอยู่นะเรารู้อยู่ว่าปัญหามันคืออะไรแต่มันแก้ไม่ได้ดังนั้นเราเหมือนกับต้องยอมรับนะคะต้องยอมรับแล้วก็ อยู่กับมันไปก่อนนะคะรอไปก่อนเงินบางส่วนบางก้อนที่เรารออยู่นั้นนะคะก็ต้องเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะต้องรอไปสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็เงินส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้เข้ามานะคะ เป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองนะคะ เงินจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองเนาะ แล้วทีนี้เราจะมาดูไพ่กัน เรื่องถ้าสมมุติว่าชาวลัคนาราศีมังกรท่านไหนนะคะ คิดอยากจะกู้หนี้ยืมสินแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรที่คิดอยากจะกู้หนี้ยืมสิน แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง จะสำเร็จไหมนะคะ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือเปล่า ขอ3ใบค่ะ ขอ3ใบ The Hermit The Empress นะคะ 7ไม้เท้า ขอไพ่ขยาย Hermit ค่ะ บัตรเหรียญ ขอไพ่ขยาย The Empress ขอไพ่ขยาย7ไม้เท้า เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ามีโอกาสสำเร็จเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะต้องพยายามมากนิดนึงนะ ชาวลัคนาราศีมังกร มีทั้ง Hermit มีทั้ง7ไม้เท้านะคะ เหมือนเราต้องคิดนะ เหมือนเราต้องคิดให้มากๆ คิดหนักๆนะคะ คิดวางแผนให้ดีนะคะ ถ้าเราคิดจะกู้หนี้ยืมสินเนาะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ว่าอาจจะต้องไฟกันสักยกหนึ่งนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คนที่มีลูกหนี้นะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีโอกาสจะได้เงินคืนไหมนะคะ แนวโน้มลูกหนี้เป็นยังไงบ้าง ขอถามจากไพ่นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรที่มีลูกหนี้มีคนยืมเงินไป เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีโอกาสจะได้คืนหรือเปล่า ขอ3ใบค่ะ1เหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ Hierophant 2ดาบ คือถ้าสมมุติว่าเราทวงถามเขาไปมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะยัง แกล้งทำปิดหูปิดตาอยู่เนาะ ชาวลัคนาราศีมังกร ลูกหนี้ยังเขาตัวเขาเองก็อาจจะมืดแปดด้านเนาะ ตัวเขาเองก็อาจจะมืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันหาเงินมาคืนเราไม่ได้ว่างั้น ขอไพ่ขยาย2ดาบค่ะ ขอไพ่ขยาย Hierophant นะ ขอไพ่ขยาย Page of Pentacles มีโอกาสมากเลยนะถ้าทวงถามนะคะ มีโอกาสมากเลยถ้าทวงถามลูกหนี้มีโอกาสจะทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันมีปากเสียงกันอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า ลูกหนี้ก็อาจจะจนปัญญาเนาะก็เลยมึนใส่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนที่เป็นลูกหนี้ก็ไม่ควรจะทำแบบนั้นนะคะเราก็ควรจะบอกเขาดีๆเนาะเวลาเดือดร้อนมาขอให้เขาช่วยแล้วเขาก็ช่วยเหลือไปอะไรเงี้ยต้องนึกถึงด้วยว่าเขาแบบยื่นมือมาดึงเราขึ้นตอนที่เราล้มอะไรประมาณนี้เนาะไม่มีเงินคืนก็บอกเขาดีๆนะคะถ้าหาทางได้นะคืนนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเพราะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้ต่างคนต่างลำบากจริงๆนะคะ มาดูโชคลาภดีกว่าเนาะ ชาวลัคนาราศีมังกรเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยพอจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะ ขอดูโชคลาภชาวลัคนาราศีมังกรขอดู3ใบค่ะ โชคลาภ3ใบเด้งออกมาแล้ว1ใบเอาเลย8ไม้เท้าว้าว ไพ่ดีไพ่ดี7ถ้วย โอเค1ใบนะคะ9เหรียญนะคะเศรษฐีนีเนาะ โชคลาภพอมีนะคะชาวลัคนาราศีมังกรโชคลาภพอมีนะ แล้วก็ดูไพ่ใต้สำรับ10เหรียญอันนี้9เหรียญอันนี้มี10เหรียญเพิ่มมาอีกขอ lucky number ให้ชาวลัคนาราศีมังกรเลยแล้วกันนะคะ ขอเลขนำโชคให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้คืออะไรเอ่ย ขอ lucky number 3ใบค่ะ พระราชาถือถ้วยนะคะใบที่1พระราชาถือถ้วยไม่ได้มีหมายเลขกำกับนะไหนดูเอาเองเนาะ ถ้ามีหมายเลขกำกับก็จะอ่านหมายเลขให้นะคะแต่ว่าใบที่1หยิบออกมาแล้วเป็นพระราชาถือถ้วยเป็นไพ่ดีนะคะ ใบที่2หมายเลข4นะคะ4เหรียญเนาะ ใบที่3พระราชาถือไม้เท้าราชาถือไม้เท้า เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมังกร มีเลข4ตัวเดียวนะคะมีเลข4ตัวเดียว เนาะ <laughs> โอเคค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะมีโชคมีลาภสมความปรารถนาทุกประการนะคะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ